สวัสดีครับ พี่น้องชาว NSR กลุ่มอำเภอประทายนะครับ หรือ พี่น้องที่ชอบ รถสองทีนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปออกไปนะครับ คลิปที่ผ่านมาเฟซผมนะครับ ติดตามไปดูได้นะครับ ตอนนี้ผมเดินระบบไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับรถ NSR รุ่นเก่านะครับ แต่ทำไฟให้เดินสะดวก แล้วก็ทำไฟให้เหมือน เดินมาจากโรงงานนะครับไฟวิ่งสะดวกเข้าเต็มที่ นะครับ สิบสามจุดแปด นะครับ สามสิบสามโวลต์จุดแปด ไม่เกิน สิบสี่ นะครับ ก็มาชมกันครับที่ผมทำเสร็จสับเรียบร้อย ผมใส่อะไรบ้างครับ นี่ผมใส่ รีเลย์นะครับรีเลย์สี่ขา เพิ่มรีเลย์สี่ขารีเลย์ตัวนี้คือผมมาเพิ่มไฟตรงที่ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ไฟตรงนี้คือผมเดินตรงมาจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ผมก็เก่านะครับ เก็บของเก่ามาใช้นะ สายไฟก็ประมาณเบอร์สี่ เดินมาใส่รีเลย์นะครับ ดินแล้วก็บวก แล้วก็แล้วก็ลงกาวนะครับ เส้นนี้ก็ลงกาวด้วยเพื่อ เป็นการให้กาวเพียงพอ ในการใช้รถปกติรถโรงงานก็ไม่ลงกาวนะครับ แต่นี้ผมลงเพราะว่ารถมันเก่าสายไฟมันคงจะ เป็นสนิม นะครับ เดินมาปั๊บแล้วก็ อีกสองเส้นรีเลย์มีสี่เส้นนะครับ อีกสองเส้นก็มาเอาที่ฟิว ฟิวสวิตช์นะครับ ฟิวสวิตช์ตัดฟิวสวิตช์ออกปั๊บสองเส้น ก็เหมือนเป็นสวิตช์ไฟบ้านเรานะครับ ถ้าเกิดใครเป็นช่างคงจะรู้ดีนะครับ มาตัดที่สวิตช์ไฟเส้นหนึ่งก็เข้าตรงเข้าเส้นหนึ่งก็เข้าตรงออกนะครับ อีกสองขา อีกสองขาก็ บวกลบจากหม้อแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ เดี๋ยวผมตัดต่อให้ดูนะครับ ชมต่อเลยนะครับ จากคลิปสักครู่นะครับ ท่านใดที่ดูดูดูไม่ทันที่ว่าผมลงคลิปแรกย้อนหลังไปดูในเฟซผมเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าก็ศึกษา ก็ทำมาสิบกว่าปีศึกษาเอาครับ ไม่ได้เรียนร่ำเรียนเลย พอเดินระบบไฟเรียบร้อยปั๊บ ผมจะมาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ว่าไฟตัวนี้มันเท่าไหร่ อ่าหม้อแบตตัวนี้หม้อแบตผมอ่าหม้อแบตผมเต็ม สิบสองจุดห้าถือว่าหม้อแบตปกตินะครับ ผมจะมาสตาร์ทนะครับ เวลาสตาร์ทเวลามันชาร์จนะครับ ไฟหนามันสีย้อนบอ ทุกคันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมว่ารถทุกคันที่เปลี่ยนแบตมาแล้ว ไฟมันย้อนทุกคันนะครับ เต้นยอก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 เท้าบ่บิดมันก็บ่หายนะ บางคันมันก็บ่แกล้งนะครับ บางคันมันเขาบ่ยิ้มฮีนี่ แต่ว่ารถผมก็บ่แจ้งแต่ว่าเนี่ย มันชาร์จเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยชาร์จเพราะฉะนั้นเต็มมาเนี่ยครับเนี่ยหมายว่ามันมันจะได้สิบสาม ปกติถ้ามันเต็มมันจะสิบสามจุดเจ็ดจุดแปด ถ้าเกิดเขาดับเครื่องปั๊บมันจะเหลือสิบสองจุดห้าประมาณนี้นะครับ เนี่ยเริ่มสิเต็มอ่ะ เดี๋ยวมาเปิดไฟกันครับ เนี่ยตอนนี้ผมเปิดไฟเรียบร้อยแล้วครับไฟหน้าปัดยังขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวมาเบิ่งไฟกันครับ เนี่ยแจ้งว่าครับแต่บ่มีขาดครับปั่นรถโรงงานครับ เด็ด บ่บ่บ่มีขาดครับ ปกติรถรถผ่อนหนังเสียมันสีย้อนนะครับไฟสีย้อนยับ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  เนี่ยสังเกตบ้างครับเนี่ยผมแย่งมาอ่ะ เนี่ยบ่มีย้อนครับปกติไฟมันสีย้อนยับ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 นะครับ NSR เนี่ยบ่ย้อนครับเดี๋ยวลองไฟสูงไม่ต่ำครับ อันนี้สูงครับ นี่ต่ำครับ อ่าบางทีมัน แต่ไฟตามนี่ซ้ำกันอยู่นะครับแต่ว่า อันมันนี่เถอะ อ่ะทำกันละขวมันรวมครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเบิ่งนะครับสูงต่ำ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวมาเบิ่งไฟไทยครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเปิดไฟไปหมดแล้วครับ เปิดไฟเลี้ยวก็เปิดไปเลยแต่แต่ฟังแต่ ใสมากครับใสพันโรงงานนะครับ บางคนจะไปเปลี่ยนแต่แต่ว่าแต่ไม่ดังครับต้องดูระบบไฟด้วย นี่ไฟไทยครับแจ่มเลยครับ เบิ่งไฟเลี้ยวครับนะ ขณะกลางวันนะครับ เอาลองลองไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกกับบ่ย้อนครับพูดนะ ไฟบ่ตกบ่ย้อนครับ อ่ะ รถไฟไฟบดีไปใส่ลีนะครับใส่ลีนะครับถ้าบ่ฮู้ก็โทรหาผมนะครับ นะครับ ถ้าไฟบ่ชอบก็กดผ่านนะครับเด้อ อ่าบ่ต้องดราม่ากันเพราะว่าแบ่งปันความรู้ให้กันครับ อ่าคนเราต้องแบ่งปันผมไม่ได้เปิดเปิดร้านซ่อมครับผมแต่ว่าผมให้ความรู้ได้ครับ อ่าตัวนี้ง่ายเกิน <laughs> เอาโยนกับปลา เอาไปใส่ปิกอัพ <laughs> เนี่ยครับ ทั้งเปิดไฟเลี้ยวไฟยังครับ เปิดไฟเลี้ยวไฟยังครับแบตผมไม่ค่อยดี นี่ในสิบสามจุดสอง นะครับ โอเคถ้าปิดไฟไม่ได้ได้สิบสามจุดเจ็ดจุดแปดถึงว่าไฟปกติจากโรงงานเลยครับ อ่าปิดไฟแล้วครับเดี๋ยวเปิด นะครับปกติครับ เปิดไฟหน้าครับไฟหน้าก็บ่ย้อนครับ ปกติรถสตาร์ททิ้งไว้มันไฟมันจะย้อนยับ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 นะครับ ครับฝากไว้นะครับสวัสดีครับ